แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา
ช่วงวิสัยทัศน์หนองคายสู่ความรุ่งเรืองทศวรรษหน้าโดยประภารัตน์ สิริรัตน์ชูกลิ่น
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับกลับมาพบกับรายการเช้านี้ที่หนองคายช่วงชาวหนองคาย ขออภัยครับช่วงหนองคายสู่ความรุ่งเรืองทศวรรษหน้านะครับซึ่งรายการนี้ก็จะมีให้ฟังทุกวันพฤหัสบดีช่วงเวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเช้านี้พบกันเช้าของวันพฤหัสบดีที่สิบเอ็ดนะครับเดือนกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันนี้เหมือนเดิมนะครับท่านประภารัตน์ศิริรัตน์ชูกลิ่นนะครับนะคน
สวัสดีค่ะ
นะนักอะไร
วันนี้มาเองมาเอง
นะ
วันก่อนก็อาทิตย์ที่แล้วก็ตั้งใจจะมาเองนะคะ แต่ว่า
ครับ
มันมีอ่าอะไรเล็กน้อย ก็เลยพี่ หลังจากนั้นพี่ก็หมดเสียงเข้าโรงพยาบาลไปเลย ไปโรงพยาบาลเลิศศิลป์ไม่มีเสียงอยู่ดีหายไปเลย
อืม เป็น อ๋อฮะ
ซีโร่
ครับ
งงมาก เกิดอะไรขึ้นไวรัสไปกิน
พบสาเหตุหรือยังฮะ
เอ่อ เส้นเสียงน่าจะอักเสบเส้นเสียงเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตนิดนึงนะคะ ขอขอแทรกว่า อาการที่มีลูกเป็นนักเรียนแพทย์ก็ดีเหมือนกันเขาก็พาไปไปราชวิถีที่เราสังกัดอยู่ก็โอ้คนเยอะมากเลย ก็เลยไปเลิศศิลป์ปรากฏว่าก็ไปเจอรุ่นพี่ของลูกสาวนะ เส้นเสียงมันกินแค่ เส้นสองเส้นนี้เองนะ
ครับ
แล้วมาสัมผัสกันมันก็เกิดเสียงออกมา มันเหมือนเราเอาอะไรมา
อืม
ถูกันอย่างเงี้ย
แสดงว่า
เราใช้เยอะไป
เราพูดแต่ละครั้งมีเสียงออกมาแต่ละครั้งเส้นเสียงสองเส้นนี้มันจะสั่น
สั่นไปหากัน
สั่นไปหากัน
ใช่
อ่าเหรอฮะ
นี่แหละ มันอาจจะแบบชำรุด
ครับ
นี่พี่ก็ยังเสียงไม่ดีเท่าไหร่นะ แต่ว่าตั้งใจที่อ่าคราวที่แล้วก็ตั้งใจคือ อืมเดือนนี้เดือนกรกฎาคมเนี่ย ท่านผู้ฟังคะถือว่าเป็นเดือนมหามงคล อภิมหามงคลจริงๆเนาะ
ครับครับ
วันที่สี่กรกฎาคมอ่าสัปดาห์ที่แล้วตรงเป๊ะเลย ถูกไหมคะ
ครับ
พฤหัสที่แล้วก็คือวันเป็นวันอ่าประสูติของ อ่าสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ ซึ่งพี่ก็ภูมิใจมากเป็นรุ่นน้องเกษตรท่านรุ่นหนึ่งนะแอบชื่นชม ความสง่างามแล้วก็ความเก่งกาจของพระองค์ท่านเนาะ วันนี้นะจริงๆแล้วอีกสองวันจะถึงแต่ว่ามันก็กลายเป็นวันเสาร์เนาะซึ่งวันนี้ก็วันพฤหัสที่สิบเอ็ดก็เป็นวันมหามงคลอีกวันหนึ่งคือวันประสูติของพระองค์เจ้าโสมสวลีนะคะ กรมหมื่นสุทธนารีนาถส่วนวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยนะวันที่สิบเจ็ดเนี่ยพี่ต้องไป เอ่อมีคนนัดให้ไปแต่งชุดไทยเนาะไม่รู้จะสวมลงเปล่าเพราะว่ามีมีพุงอ่ะ เออ
ครับ
ก็ไปอัดเทปถวายพระพรพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระพระเป็นปีหลวงแล้ววันที่ยี่สิบแปดก็เข้าวังนะคะไปถวายพระพรพระเจ้าอยู่หัวเพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนมหามงคลนะคะรัชกาลที่สิบก็ทรงพระราชสมภพวันที่ยี่สิบแปด
ครับ
กรกฎาคม
ครับ
ถูกไหมคะ มีแฟนคลับโทรเข้ามาบ้างเนี่ยอืมคุณป้าจากเอ่อโคคอนไหมคะค่ะวันนี้พี่เนี่ยมีความภาคภูมิใจอย่างมหาศาลเลยที่จะมาคุยเรื่องพระองค์โสมนะคะซึ่งทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเอ่อ พี่เป็นมีบางอาจนะคะแต่ว่าเป็นความโชคดีของเราของพี่ที่ได้เรียนหนังสือนะคะที่โรงเรียนราชินีรุ่นที่เจ็ดสิบเอ็ด ร่วมรุ่นกับพระองค์ท่านอยู่คนละห้องนะพี่อยู่ห้องงอแต่ท่านน่าจะอยู่ห้องจอนะคะมันก็คนเยอะเนาะโรงเรียนราชินีอยู่ตรงพระบรมมหาราชวังนะคะซึ่งบางคนเขาเรียกว่าราชินีปากคลองตลาดแต่เราจะยืนยันว่าเราคือราชินีพระบรมมหาราชวังซึ่ง ตอนนี้คุณออดออกไปเที่ยวข้างนอกเด้อรีบเฝ้ากลับมาเด้อน้อง <coughs> เราจะมีอีกโรงเรียนนึงเป็นโรงเรียนน้องนะชื่อโรงเรียนราชินีบนอยู่ตอนบนของแม่น้ำก็อยู่บางกระบือนะคะคราวนี้ก็จะมีโรงเรียน เอ่อโรงเรียนที่ <coughs> เอ่อนครปฐมชื่อราชินีบูรณะที่อุดรชื่อราชินูทิศแล้วก็ที่ตรัง ก็ชื่อเป็นโรงเรียนราชินีอะไรบางอย่างนี่แหละนะคะคราวนี้พี่จำไม่ได้คราวนี้ เรากำลังพูดถึงพระประวัติของพระองค์เจ้าโสมสวลีเนาะ ที่โรงเรียนราชินีเราจะเรียกท่านว่าคุณโสมเพราะท่านเป็นหม่อมหลวงนะคะ <coughs> ท่านเรียนอยู่สี่โรงเรียนเอาพี่พูดสั้นๆเนี่ยมันจะไม่ทันเนาะเวลาน้อยมากเลยนะคะเนื่องจากว่าทรงติดตามพระบิดาเนี่ยไปตลอดเลยนะคะพระบิดาท่านเนี่ยเรียกว่า เป็น เอาเอาเอาภาษาชาวบ้านแล้วกันเนาะเป็นพี่ชายพระนางเจ้าสิริกิติ์นี่แหละพระนางเจ้าสิริกิติ์เนี่ยมีพี่น้องอยู่สี่คนคนแรกก็คือเอ่อ ศาสตราจารย์นายแพทย์ หม่อมราชวงศ์กัลยาณกิจกิติยากรคนที่สองคือหม่อมราชวงศ์อดุลกิจกิติยากรซึ่งแต่งงานกับ หม่อมเจ้าพันสวลีนะท่านหม่อมเจ้าท่านพันสวลี เดิมนามเดิมท่าน ก็เป็นพี่สาวท่านมุ้ยนะคะ ก็นามสกุลมากิติยากรนะคะคนที่สามก็คือพระนางเจ้าสิริกิติ์พระพันปีหลวงคนคนที่สี่ก็คือ หม่อมหลวงหม่อมราชวงศ์อ่า อ่าอะไรนะบุษบาลดาวันนะคะคราวนี้กลับมาถึงหม่อมหลวงสมสวลีท่านก็เรียนครั้งแรกเนี่ยท่านอายุเท่ากับอายุเป็นสหชาติคือเกิดปีเดียวกับพระเจ้าน้องนางคือเจ้าหญิงจุฬาภรณ์คือสองพันห้าร้อยแล้วก็เกิดห่างกันไม่กี่วันเองเก้าวัน
ครับ
พระเจ้าน้องนางคือเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์เกิดวันที่สี่ท่านเกิดวันที่สิบสามเอาภาษาชาวบ้านเนาะมันจะได้ง่ายๆเร็วๆคราวนี้ก็เรียนโรงเรียนจิตรลดาด้วยกันหลังจากนั้นเนี่ยเอ่อจริงๆแล้วท่านเกิดที่ไหนท่านเป็นคนอังกฤษนะเหมือนพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเป็นคนอเมริกาเพราะอะไรเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยหลังจากรดน้ำสังเสร็จใช่ไหมคะอ่าคุณพระบิดาเนี่ยก็ได้ กับพาครอบครัวไปเรียนต่อที่อังกฤษท่านก็เลยเกิดที่อังกฤษนะคะอ่าก็เป็นคนมีสัญชาติอังกฤษด้วยคราวนี้กลับมาอายุสี่ขวบก็เข้าโรงเรียนจิตรลดาร่วมรุ่นกับ กับอ่า เจ้าหญิงจุฬาภรณ์หลังจากนั้นเนี่ยพระบิดาได้รับการย้ายนะไปอยู่เชียงใหม่อยู่ศาลเชียงใหม่ท่านก็ตามไปอีกอยู่เรนาเชลีกลับมาก็มาเรียนไปตามพ่อตลอดเลยนะคะเนี่ย ไปอยู่ที่โรงเรียนสาธิตจุฬาพอดีพ่อเนี่ยไม่ได้อยู่ในเส้นทางรับส่งรถติด
ครับ
ก็เลยย้ายไปอยู่โรงเรียนราชินีก็เลยเจอกันนี่แหละค่ะ
ครับ
ท่านก็อยู่ถึงมศสองนะคะซึ่งพี่ตุ๊กก็เข้ามศสองพอดีพระองค์เนี่ยเป็นผู้ที่มีพระจริยาวัตรงดงามมากนะเมื่อตอนที่พี่ตุ๊กเนี่ยไปเป็น กรรมการโรงเรียนราชินีอ่า เอ่อครั้งหนึ่งอะนะฮะพอดีรุ่นพี่ไปเป็น <coughs> ไปเป็น เอ่อท่านรองศาสตราจารย์เอาอย่างนี้นะเอาสั้นๆเนาะก็ก็พระจริยาวัตรของท่านเนี่ยเวลามาพบเราพวกกรรมการโรงเรียนท่านจะแบบเป็นกันเองมากเลยนะบางทีก็เผลอพระองค์เรา เราไปเฝ้าบางทีเราไปเฝ้าท่านมาโรงเรียนราชินี สมาคมโรงเรียนราชินีก็จะมีราชินีราชินีบนทุกคนเนี่ยมาอยู่ราชินีริมแม่น้ำเจ้าพระยาสวยมากตรงข้ามวัดอรุณเนาะ
ครับ
ท่านก็จะมาพบเราแบบเข้ามาทักทายเลยนะ แบบไม่ถือพระองค์เลยเป็นอะไรที่แบบพี่ในตัวสั่นเนี่ยนะแบบ รู้สึกซาบซึ้งนะแล้วเวลาไปเจอท่านที่ไหนบางทีไปวังสวนกุหลาบท่านรับแขกที่ไป เข้าเฝ้าอย่างเงี้ยตอนนั้นท่านเป็นองค์ประธานของเพื่อนพึ่งพายามยากใช่ไหม ท่านที่ท่านเผลอพระองค์มัวโม้เรื่องเรื่องเก่าๆสมัยวิ่งเล่นกันน่ะ
ครับ
<laughs> ก็เลยทำให้คณะอื่นต้องรอนานท่านคุยตายละลืมอะไรเงี้ยเป็นอะไรที่น่ารักมากหลังจากนั้นปีสองพันห้าร้อยสิบเก้า
อืม
พระองค์ท่านมั่น มั่นกับใครมั่นกับรัชกาลที่สิบพระบรมโอรสาธิราชปีสองพันห้าร้อยยี่สิบ ก็แต่งงาน
ครับ
โดยคนที่รดน้ำสังคนพระองค์แรกก็คือสมเด็จย่าสมเด็จย่าของเราเนาะ
ครับ
สมเด็จพระศรีสุรินทิรานะคราวนี้หลังจากนั้น ท่านก็มีจริงๆนะท่านมี ภาษาชาวบ้านเขาเรียกแท้ง แท้ง พระโอรสไป
อืม
ตอน สี่เดือน
ครับ
แล้วก็เกือบจะแท้งพระองค์พาซึ่งโอ้รักพระองค์ท่านมากเลยตั้งแต่เล็กๆท่านก็มาเรียนโรงเรียนราชินีตลอดเนาะหลังจากนั้นเนี่ย พระองค์พาเนี่ยก็ได้ไป เอ เอฟ เอส และกลับมาเลยราชินีนี่ strict มากเข้มมากให้ท่านซ้ำชั้นท่านก็เลยไปอยู่จิตรลดาจ้อยนี่แหละตอนปลายและตอนมศห้ามศหกมห้ามหกนะคะ <coughs> ทีนี้ วันที่เจ็ดธันวาสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเจ้าฟ้าพัชระก็ประสูติ ธันวาก็เป็นมีเดือนมหามงคล วันที่ห้าก็คือรัชกาลที่เก้าวันที่เจ็ดก็คือหลานรักองค์แรกต่อมาวันที่สิบสองสิงหาสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ความที่พระพระองค์เจ้าอ่าเจ้าฟ้าพัชระเนี่ยนะคะท่านเป็นเรียกว่าขวัญใจของ พ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นหลานคนแรกว่างั้นเถอะ
ครับ
ภูมิใจมากเห็นที่แบบพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงเรือเรือพระที่นั่งเนี่ย วันที่ยี่สิบแปดจะมี เจ็ดสิบสองพรรษาหกรอบก็จะมีการเอาเรือแต่ก่อนเพื่อนพี่เป็นผู้บัญชาการทหารเรือนะวปห้าห้าเนี่ยเขาก็มีการเอาเรือพยุหยาตราทางชลมารเนาะนี่ก็จะมีอีกครั้งหนึ่งนะ
ครับ
ก็เคยเห็นรูปไหมรูปรัชกาลที่เก้าที่แบบ อุ้มอุ้มพระองค์ภาตอนนี้ท่านเป็นพระองค์ภาไม่ใช่เป็นเจ้าฟ้า แล้วท่านก็แบบไปแกะดู พวกเหรียญตราต่างๆอะไรอะปู่อะไรอะปู่อยู่แบบเป็นเรียกว่ารุมรักท่านน่ะท่านก็เป็นเหตุให้เสด็จสมเด็จแม่นะคือพระองค์โสมเมื่อวันที่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้พระนามใหม่ นี่ชื่อพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้า โสมสวรีพระวรราชาธินัดดามาศ นี่เดี๋ยวพี่จะเอ่อออกคำถามนะฟังดีๆนะท่านผู้ฟังถ้าได้แล้วเดี๋ยวมีมีเครื่องสำอางจากฝรั่งเศสตอบได้นี่ตอบตามไปเอาที่โรงแรมรอยัลแม่โขงหนองคายเลยนะคะอ่านเลยนะคะ คำว่า ขอโทษนะคะยังป่วยอยู่เลย พระวรราชาธินัดดามาศแปลว่าอะไรคุณอ่อน อืมอาจจะได้รางวัลไปฝากแฟนนะ
อ่าก็ก็พอนึกได้อยู่แต่ว่าเกรงว่าจะอ่ะคลาดเคลื่อนนะฟังเฉลยดีกว่านะ
อ๋อเหรอคะ โอเคแปลว่าพระมารดาของพระราชธิดาองค์แรก ของพระมหากษัตริย์ผู้ประเสริฐ ก็คือ
อืม
แม่ของหลานคนแรกของปู่คนนี้ นี่ของรัชกาลที่เก้า
อืมครับ ครับ
เท่มากเลย ก็เป็นพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ ให้คุณออถ่ายว่าใครเป็นคนตั้งชื่อว่าโสมสวลี โสมสวลีแปลว่าอะไรคะ น้ำผึ้งพระจันทร์นี่ใครเป็นคนตั้งชื่อให้ท่าน
อ่าครับ
เดาได้ไหม
<laughs> กลัวผิดนะ <laughs> เฉลยเลยครับเฉลยเลยครับ
อย่ามาเลยตัวเอง เฉลยรัชกาลที่เก้า
ครับ อ๋อ
พอท่านคลอด อ่าพระอ่าอ่า พระบิดาใช่ไหม ไปอังกฤษไปเรียนต่อก็ไปคลอดที่นั่นท่านก็อยู่ที่อังกฤษสองปีนะกลับมาตอนที่เกิดเนี่ยก็ขอพระราชทานนามจากรัชกาลที่เก้าตอนนั้น อืมท่านก็พระราชทานนามว่าโสมสวลีเพราะแม่ชื่อพันสวลี
อืมครับ
อ่าพันสวลีแล้วก็ ก็ท่านมุ้ยเนี่ยเป็นน้าท่านนะเป็นน้องน้องชายแม่ท่านมุ้ยเนี่ยทุกคนจะจำได้เลยเพราะว่าเอ้าหนังพระนเรศวรไงใช่ไหม
ครับ
นี่แหละเป็นน้องชายนามสกุลยุคนแต่ก่อนอ่าท่านแม่ท่านชื่ออ่าหม่อมหม่อมเจ้าหญิงพันสวลียุคน แล้วก็ท่านมุ้ยก็ อ่ายุคนเหมือนกันนะคะอ่าคราวนี้กลับมาถึงพระองค์ท่านก็ สิ่งที่เราระลึกถึงพระองค์ท่านที่ที่ในทั่วประเทศมีที่มีเกี่ยวกับเอ่อตอนนั้นพระบรมโอรสาธิราชก็คือโรงพยาบาลพยุพราช
ครับ
ท่านจะเสด็จทุกแห่ง ธุรกันดารยังไงติดตามพระบรมโอรสาธิราชไปเปิดโรงพยาบาล
อืมครับ
ท่านเป็นผู้ที่มีจิตเมตตามากอย่างที่พี่เล่าให้ฟังอ่ะที่โรงเรียนราชินีเราก็จะแบบ ท่านเดินเข้ามาทักเลยนะพี่ก็ยืนเกรงเลยนะไม่กล้าตอบคำถามท่านกลัว เป็นไงสบายดีเหรออะไรเงี้ยแบบ ไม่ถือพระองค์เลยแล้วเชื่อไหมว่าท่านเติบโตที่วังเทเวศเนี่ยเติบโตถูกเลี้ยงดูพระบิดาเนี่ยพระพระมารดาเนี่ยน่ารักมากเลยเลี้ยงดูท่านมีลูกน้องสาวคนเดียวชื่อเอ่อคุณน้ำพึ่งนะคุณน้ำพึ่งก็เคยแต่งงานกับคณะ จิราธิวัฒน์เนาะเป็นเจ้าของมาก่อนแล้วก็ คุณน้ำพึ่งก็เป็นเด็กราชินีด้วยแล้วก็เป็นดาราด้วยมีรายการพี่ติดตามตลอดนะรายการ ท่องเที่ยวอะไรเงี้ย นะคะเคยฟังเคยดูไหมรายการที่ดีมากเลยตอนนี้ก็ไม่ได้ทำละเพราะว่าไปแทนพระองค์โสมทุกแห่งก็เป็นลมละหมดหมดเวลาเยอะมากนะคะ
ครับ
ตอนนี้ก็แทนพระองค์ภาด้วยเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาด้วยนะคะคราวนี้พี่ก็เพิ่งเมื่อประมาณปีที่แล้วมั้งปีสองปีก่อนพี่รับรางวัล ผู้ทำคุณประโยชน์กับแผ่นดิน ในฐานะเผยแพร่พุทธศาสนาเนื่องจาก พี่จะสร้างวัดใช่ไหมสร้างพระพระพุทธรูปถวายวัดไทยบารกิอะไรเงี้ยก็รับจาก คุณน้ำพึ่งนี่แหละหม่อมหลวงสรารีกิติยากรก็มีคล้ายๆน้ำพึ่งน้ำพึ่งด้วยกันนี่แหละนะคะพี่ก็น้ำพึ่งพระจันทร์นะน้องก็น้ำพึ่งสวยทั้งคู่นะคะ
ครับ อ่าฮะ
น่ารักผิวพรรณดีมากแล้วก็ไม่ถือว่าองค์ท่านทรงถูกเลี้ยงมาแบบสามัญชน เชื่อไหมท่านทำความสะอาดเช็ดบ้านถูบ้านตัดหญ้า ปลูกดอกไม้ทำอะไรเองหมด
อืม ครับ
ที่วังสระปทุมทำเองหมดแล้วทำกับข้าวเก่งมากพี่ตุ๊กนี่ก็ถือว่าเป็นพอสมควรแล้วนะเรามีครูชื่อเอ่อ หม่อมหลวงอะไรนะ เอ่อครูครูเราเนี่ยที่โรงเรียนยังเป็นหม่อมหลวงเลยนะสอนทำกับข้าว
ครับ
แล้วก็พี่สาวคุณยายพี่ก็เคยเป็นเจ้าจอมรัชกาลที่ห้าที่ดูแลห้องเครื่องเสวยเราเนี่ยพี่ตุ๊กกำลังจะทำที่หาดคำเนี่ยเป็น ฟรีโซนสถาบันเหมือนมาเขตอุตสาหกรรมอาหารด้วยเพราะว่าตรงนั้นมันเลี้ยงวัวเยอะเนาะแล้วก็ส่งเป็นฮาลาลด้วยส่งไปมิดเดิลอีสต์ถ้าใครสนใจก็
อืม
มาช่วยกันนะคะช่วยจรรโลงให้จังหวัดหนองคายรุ่งเรืองให้สมชื่อกับรายการชื่อหนองคายสู่ความรุ่งเรืองแห่งทศวรรษหน้าอาหารนี่แหละตอนโควิด
ครับ
อาชีพอะไรรุ่งเรืองที่สุด Grab ขนส่งไอ้อะไรนะมันมีโรบินฮูดมีอะไรเพราะอะไรเราต้องกินไงแต่เราขี้เกียจไปเองก็ส่ง
<chuckles> ครับ อา ครับ
Grab ไปติดเชื้อแทนไปเอาอาหารมาเรากินเพราะอาหารสำคัญไหม ถึงเป็นโควิดก็ต้องกิน
ครับ
เนี่ยเราจะทำเชนอาหารไทยไปต่างแดนเนาะคราวนี้กลับมาถึง พระกรณียกิจของพระองค์ท่านท่านก็ เนื่องจากลูกสาวชื่อพัชรกิติยาภาเออลืมเล่าให้ฟังว่าทำไมท่านชื่อว่า พระวรชาติ ท่านหมายทำไมท่านชื่อว่าชื่อของท่านเนี่ย ได้ตั้งชื่อตามพระวิมาดาเธอสมัยรัชกาลที่ห้าพระองค์เจ้าสายสวลีภิรมย์ กรมพระ ปิปิยมหาราชปดิวรัตดาเผอิญน้องชายพี่คุณรัชจุกรินเนี่ยจบโรงเรียนเทพศิรินทร์จะมีตึกตึกหนึ่ง ใหญ่มากสูงมากประมาณห้าชั้น ก็ชื่อชื่อนี่แหละ ปิยมหาราชปดิวรัตดา วัดเทพศิรินทร์เนี่ยเป็นเป็นวัดที่ เป็นวัด เฉลิมพระองค์ของ แม่ของรัชกาลที่ห้าก็คือสมเด็จพระพระเทพศิรินทรามาตย์ พี่โรงเรียนราชินีนะพี่เราเรียกถ้าใครเรียกพระเทพเราเนี่ยพี่ดนตรีนะ เพราะพระเทพมีแล้ว
ครับ
เป็นพระราชินีในรัชกาลที่สี่ ชื่อสมเด็จพระเทพศิรินทรามาตย์เจ้าของพระเทพศิรินทร์เนี่ย พระพระอนุสาวรีย์ของรัชกาลที่แปดท่านเคยเรียนอยู่วัดเทพศิรินทร์ก็อยู่ที่นั่น
ครับ
จะเชื่อไหมเนี่ยเพราะฉะนั้น ของเราอ่านะพระกนิษฐาธิราชชื่อ สมเด็จพระเทพรัตน์จ้า
ครับ
ให้จำไว้ด้วยนะพระเทพจริงๆเนี่ยคือ
ครับ
พระราชินีของรัชกาลที่สี่แม่รัชกาลที่ห้าชื่อสมเด็จพระเทพศิรินทร์
ครับ
พระจักรพระกนิษฐาชื่อสมเด็จพระเทพรัตน ราชสุดาไม่ใช่รัตนะนะถูกไหมเวลาคุณอ่าน
ครับ ครับ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโอเค
ครับ
ตามนี้นะคะคราวนี้กลับมาถึงเรื่องนี้ สรุปแล้วท่านก็เรียนจิรดารีนาเชลีที่เชียงใหม่สาธิตจุฬาแล้วก็ราชินีนะคะแล้วก็แต่งงานนะคะติดตามไปแล้วก็ให้คุณประโยชน์กับแผ่นดินคือโรงพยาบาลพยุพราชอย่างพยุพราชท่าบ่อนี่สุดยอดเลยก็มีพยุพราชทั่วประเทศเลย ทำคุณให้แผ่นดินท่านก็ส่งตั้ง <coughs> มูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากเดี๋ยวพี่จะขออนุญาตอ่านอีกพระกรณียกิจเยอะมากเลยนะ
ครับ
เวลาท่านไปราชินีเนี่ยโรงเรียนราชินีแล้วก็จะมีฉายพระรูปเราก็ไปนั่ง คุกเข่าข้างๆท่านนะพับเพียบเวลาพี่เป็นกรรมการอยู่ สภาสตรีแห่งชาติสองสองสองครั้งนะครั้งแรกสมัยคุณเอ่อ เอ่ออะไรอ่ะพี่ ชินวัตรนะคะก็สองรอบแล้วก็ คุณนายของท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยตอนเนี้ยสองรอบนะคะก็พี่ตุ๋ม วันดีนะคะ อันนี้พระราชกรณียกิจพี่คุยเลยเนาะเดี๋ยวมันจะหมดเวลาก่อนอีกสี่นาที เอ่อ พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถทรงบำเพ็ญพระกรณียกิจด้านต่างๆมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านสังคมสงเคราะห์ท่านมีเมตตามากและด้านสาธารณสุขโดยทรงดำรงตำแหน่งนายกกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิ อาสาเพื่อนพึ่งพาพานี้พระสมภาสอาเด้อ
ครับ
เพราะว่ามาจากพัชรกิติยาภายามยากและ คุณยายพี่จำได้เดี๋ยวพี่ขออนุญาตแซงคุณยายเสงี่ยมนะจำได้ที่ท่านทรงประสูตินะนะเอ่อ เจ้าฟ้าพัชระเนี่ยคุณยายบอกว่าโอ้หน้าเหมือนพระพันปีหลวงเลยก็คือสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถผู้ทรงก่อตั้งโรงเรียนราชินี พระพักตร์นี่ละไม้เหมือนกันโขกกันออกมาเลยเพราะคุณยายพี่เป็นสาวชาววังจำได้สมัยนั้นเนี่ย นะคะก็อยู่ในเหตุการณ์มาตลอดถ้าคุณคุณยายก็เป็นสาวห้าแผ่นดินนะคะไม่ได้อยู่ถึงรัชกาลที่สิบ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเนาะรวมถึงโครงการคืนชีวิตพ่อแม่ ให้พ่อแม่เพื่อลูกน้อยที่ติดเชื้อเอดส์ ท่านจะทำสิ่งที่คนอื่นไม่ทำ แต่การจำได้ไหมเอดส์ระบาดมากเลย ลูกก็จะต้องติดเชื้อด้วยท่านก็ช่วยตั้งแต่อยู่ในท้องจนคลอดเลยนะ กองทุนยาพระวรราชาธินัดนามาตุ สำหรับผู้ติดเชื้อเอดส์สภากาชาดไทย กองทุนนมสำหรับเด็กในโครงการช่วยลดการติดเชื้อเอดส์จากแม่สู่ลูก
ครับ
รับและท่านรับโครงการต่างๆของสภากาชาดไทยนี่ไม่รับรวมโรงเรียนราชินีนะ อ่าเยอะแยะมากมายทรงจัดตั้งมูลนิธิโครงการส่วนพระองค์หลายโครงการนะก็มีมูลนิธิอาสาเพื่อนเมืองพายามยากสภากาชาดไทยโครงการลดการติดเชื้อเอดส์สภากาชาดไทยกองทุนยาพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหมื่นสุทธนารีนาถ สำหรับผู้ติดเชื้อเอดส์สภากาชาดไทยกองทุนยาพระวรวงศ์เธอ นะคะการ แล้วก็กองทุนนม กองทุนมะเร็ง <coughs> ที่เราท่านท่านจะมีแบบเราบริจาคผมไปทำวิกนะจำได้ไหมโครงการเนี่ย
ครับ
โครงการทุนโรคมะเร็งในเด็ก กองทุนพระเจ้าบรมวงศ์เธอนะมูลนิธิศาสตราจารย์นายแพทย์หม่อมราชวงศ์กัลยาณิกิจกิติยากร ก็เป็นคุณลุง คุณลุงอ่าแล้วอ่าอ่าหมอก๋อยเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนกับหมอเรนูเพื่อนป้าพี่ที่เป็นผู้อำนวยการก่อตั้งสถาบันโรคผิวหนังนะอีกหนึ่งนาทีเนาะอ่าโอ้ยเยอะมากเลยเนี่ย กองทุนทาลัสซีเมียทาลัสซีเมียคุณคุณออนรู้จักไหมเขาเรียกโรคเลือดจาง
ครับ
นะคะเอ่อ แห่งประเทศไทยมูลนิธิสงเคราะห์ศาลเยาวชนและครอบครัวมูลนิธิบ้านบางแคมูลนิธิบ้านแสงสว่างสมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรีสมาคมเทคนิคการแพทย์แห่งประเทศไทยสมาคมพัฒนาแพทย์แผนไทยศิษย์เก่าโรงเรียนสอนคนตาบอดเชียงใหม่เห็นไหมท่านยังกลับไปช่วยเชียงใหม่ทุนผู้ประสบปัญหาอยากด้วยยากเดือดร้อน <coughs> เอ่อ สังคมสภาสังคมสงเคราะห์ และท่านเป็นนักแสดงเมื่อครั้งวัยเยาว์เคยแสดงละครโทรทัศน์ช่องสี่เรื่องขุนช้างขุนแผน รับบทเป็นนางพิมพิลาไลยเนาะนะคะแสดงเป็นน้ำผึ้งขมเรื่องน้ำผึ้งขมนะแล้วก็ยังแสดงเรื่องรักษาป่านะคะเรื่องเกาะสวรรค์ร่วมกับ เจ้าฟ้าพัชระนะคะ แล้วก็ร่วมแสดงเททีซิวสีไทเฮา The Musical ในบทนางลิ่วฮูลู่ซึ่งเป็นมารดาซูสีไทเฮาเยอะมากเลยแล้วในเรื่องรักเล่ทรงรับบทเป็นพร้อมจิตแล้วก็ม่านประเพณีรับบทพระมหาเทวีสวรรค์โหเยอะมากเลยพระกรณียกิจก็ขอถวายพระพรให้พระองค์ท่านนะ สุขภาพแข็งแรงออกออกมาเป็นมิ่งขวัญให้มาประชาชนยลโฉมพร้อมกับเจ้าฟ้าพัชระในเร็ววันด้วยค่ะ
ครับ
จากเพื่อนร่วมรุ่นรุ่นเจ็ดสิบเอ็ดราชินีนะคะพี่ตุ๊กตาประภารัตน์
ครับ
สิริรัตน์จูกลิ่นสวัสดีค่ะขอลาไปก่อนค่ะ
ครับและวันนี้รายการเช้านี้ที่หนองคายช่วง วิสัยทัศน์หนองคายสู่ความรุ่งเรืองทศวรรษหน้านะครับได้หมดเวลาลงแล้ววันพฤหัสบดีหน้านะครับพบกันใหม่เวลาเดิมนะครับ แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ